สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ อยู่กับผม Torinota และการแข่งขัน Pokemon Go Regional Championship ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ Sacramento ครับ โดยผมจะพาทุกคนไปดูรอบชิงชนะเลิศระหว่าง Elite ผู้ชนะจากสายบน เจอกับ Bopper ผู้ชนะจากสายล่างครับ ถัดไปมาดู line-up ของ Elite กันก่อนก็จะมียูกิเมโนโกะ ไกก้า ชาเลม จาโรด้า แลนเทิร์น และแบ็กกี้ครับมาดู line-up ทางด้านของบ๊อบเปอร์กันบ้างก็จะมีแลนเทิร์น ยามิรามิ เปโรลินกา ชาเลม อาคูจิคิง และชาโดฟูชิกิบานะครับ สำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศจะตัดสินกันด้วยการแข่งแบบ Best of Five ถ้าหากใครเก็บ สาม เกมได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ เอาละครับ ตอนนี้สัญญาณเกมแรกมาแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ ลีดส่งมาเป็นชาเลมเจอกับอาคูจิคิง โปเกมอนสองตัวนี้เจอกันชาเลมได้เปรียบ บ๊อบเปอร์ต้องเปิด safe switch ส่งยามิรามิลงมา แต่เจอสวนด้วยแบ็กกี้ครับ แม้จะเป็นโปเกมอนความมืดเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ยามิรามิมีประเภทผีผสม ทำให้ไม่สามารถต้านทานท่าโจมตีประเภทความมืดได้ครับ ประกอบกับค่า status ของแบ็กกี้ที่มีความถึกทนมากกว่า จึงเป็นตัวเลือกที่ใช้เคาน์เตอร์ยามิรามิได้ดีครับ ขอแค่อย่าไปโดนท่าทดแทนคุณก็พอ อีลิทไม่เสี่ยงเปิดโล่กันเอาไว้ ตีเก็บเอจี้ ตีเก็บเอจี้ แล้วกดท่าหลอกลวงโดนหลอกลวงไปเลือดแดง ต้องพยายามปล่อยท่าทดแทนคุณเพื่อทำ damage ให้ได้ครับ แล้วกดท่าทดแทนคุณ ท่านี้ทำ damage ได้รุนแรงครับ โดนไปเลือดเหลือง แต่เลือดของยามิรามิที่เหลือน้อยแบบนี้ ทางด้านอีลิทน่าจะเลือกที่จะฟาร์ม Energy เป็น turn ที่สามารถตุน Energy ได้เยอะเลยครับเบกกี้ ตัวถัดไปของบ๊อบเปอร์ส่งอาคุจิคิงลงมา เจอดักด้วยท่าสุดยอดไม้ตายลดเลือดไปก่อน ตีเกมจี้แล้วกดสุดยอดไม้ตายอีกครั้ง จะแย่เอาครับบ๊อบเปอร์ ถือว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญเลยครับสำหรับแบ็กกี้ สแปมท่าได้บ่อยแถมยังถึกอีก ตีพยายามที่จะฟาร์ม energy ครับ แล้วเจอสุดยอดไม้ตายอีกครั้ง ครั้งนี้ต้องจ่ายโล่กันเอาไว้แล้วฟาร์ม Energy จนแบ็กกี้ เค โอ ไป ตัวถัดไปของอีลิทส่งชาเลมลงมา เจอเปิดก่อนด้วยท่ากัดขย่ำ ท่านี้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง debuff ลดพลังป้องกันหนึ่ง step ครับ โดนไปไม่ติด debuff แล้ว switch ส่งเบโรลินก้าลงมา ต้องระวังท่าหมัดดินระเบิดให้ดีครับ ตีเก็บ energy แล้วกดท่าหมัดเยือกแข็ง จะหลงกลหรือเปล่าครับ กดใช้โล่สุดท้ายไปงานหยาบแล้วครับ ตีเก็บเอจี้สะสมให้ได้เยอะๆ ไม่ยอมกดสักทีแบบนี้แล้วเจอหมัดดินระเบิดจนได้ครับ น่าจะเป็นการนับ timing ที่ผิดพลาดของบ๊อบเปอร์ครับ โดนหมัดดินระเบิดไป เค โอ ครับ เหลือตัวสุดท้ายอาคูจิคิง ไม่น่ามีปัญหาสำหรับอีลิทครับ ส่งไกก้ามาปิดเกม ตีเรียบร้อย และเป็นอีลิทเก็บเกมแรกขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เกม เป็นเกมที่อีลิท draft ทีมมาได้ดีกว่าบ๊อบเปอร์เยอะเลยครับ ตั้งแต่ตัว lead ยันตัวท้าย มาครับต่อกันเกมที่สอง ส่ง lead มาเป็นแบ็กกี้เจอกับอาคูจิคิง โปเกมอนสองตัวนี้เจอกันถ้าสู้กันแบบใช้โล่อาคูจิคิงได้เปรียบ แต่อีลิทไม่เปิด safe switch เลือกที่จะยืนสู้ครับ มาครับเป็นการวัดกันระหว่างสองโปเกมอนความมืด และเป็นแบ็กกี้ที่ได้เปิดก่อนได้ท่าสุดยอดไม้ตาย โดนไปก่อนครับ ตีเก็บไอจี้ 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 สะสมให้ได้เยอะๆ แล้วกด Dragon Claw แล้วสวนกลับด้วยสุดยอดไม้ตาย แลกกันไป บ๊อบเปอร์เปิดโล่กันเอาไว้ อีลิทเห็นแบบนั้นรีบสวิตช์ส่งไกก้าลงมา ตีแล้วเจอกดท่ากัดขย่ำครับ แล้วโดน debuff ลดพลังป้องกันไปอีกครับ กดท่า Dragon Claw อีลิทไม่เสี่ยงกดใช้โล่กันเอาไว้ ตีเก็บเอจี้ แล้ว swift ส่งแลนเทิร์นลงมา อีลิทมือยังไม่ลั่นเก็บท่าไว้แล้วสะสม Energy ให้ได้เยอะๆ แล้วกดท่าขุดรู ถ้าไม่ใช้โล่จะเป็น super effect ครับ โดนขุดรูไปครึ่งหลอด แล้วกดพร้อมกัน เป็นไกก้าที่ชนะ ซี เอ็ม พี ครับ ได้ปล่อยท่าขุดรูก่อน บ๊อบเปอร์กดใช้โล่สุดท้ายกันเอาไว้ แล้วสวนด้วยท่าโต้คลื่น ท่านี้ก็จะเป็น super effect เหมือนกันครับ ทางด้านอีลิทเก็บโล่ไว้ปล่อยให้ไกก้า เค โอ ตัวถัดไปของอีลิทส่งชาเลมลงมา มาดูกันครับว่าใครจะได้ปล่อยท่าชาร์จก่อนครับ และเป็นแลนเทิร์นได้ปล่อยท่า หนึ่งแสน โวลต์ ท่านี้ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงครับ อีลิทไม่เสี่ยงกดโล่สุดท้ายกันเอาไว้ turn ถัดไปคงจะใช้ชาเลมฟาร์ม energy ต่อครับ แล้วตีแลนเทิร์น เค โอ ไปครับ ตัวถัดไปของบ๊อบเปอร์ส่งยามิรามิลงมา แล้วเจอเปิดก่อนได้ท่าหมัดเยื่อแข็ง โดนลดเลือดไปก่อน ตีแล้วกดท่าหมัดดินระเบิด รูปเกมดูเหมือนจะได้เปรียบหน่อยๆแล้วครับบ๊อบเปอร์ โดนไปเลือดเหลือง อีลิทเดินเกมสวิตช์ส่งแบ็กกี้ลงมา แต่เจอสวนด้วยอาคูจิคิงครับ แล้วกดสุดยอดไม้ตาย ดึงจังหวะมากไปหน่อยครับบ๊อบเปอร์ เผลอๆจะ เค โอ เอาครับ โดนสุดยอดไม้ตายไปยังทนได้แล้วรีบกดท่า Dragon Claw เลยครับ รอดตัวไปครับบ๊อบเปอร์ โดนไปเลือดแดง ตัวสุดท้ายยามิรามิจะฟาร์มเอจี้ทันหรือเปล่าครับ ตีเก็บเอจี้ ตีเหลือเลือดอีกนิดนึง แล้วเจอหลอกลวงไปจนได้ครับ จะทนได้หรือเปล่าครับยามิรามิ โดนไปยังทนได้ แต่ดันเผลอมือลั่นกดท่าหลอกลวงไปเฉยเลยครับ ผิดพลาดไปหมดเลยครับบ๊อบเปอร์ จบเลยครับแบบนี้ นี่ครับ และเป็นอีลิทเก็บเกมที่สองขึ้นนำทิ้งห่างไป สองต่อศูนย์ เกม แม้จะดับทีมมาได้ดูดีกว่า แต่ด้วยข้อผิดพลาดในจังหวะท้าย ก็ทำให้สถานการณ์พลิกผันครับ เกมถัดไปต้องพยายาม reset อารมณ์ของตัวเองครับบ๊อบเปอร์ มาครับต่อกันเกมที่สาม ลีดส่งมาเป็นชาเลมเจอกับชาโดฟูชิกิบานะ โปเกมอนสองตัวนี้เจอกันชาโดฟูชิกิบานะได้เปรียบ แต่อีลิทเลือกที่จะสู้ครับ แล้วกดพร้อมกัน เป็นชาโดฟูชิกิบานะที่ชนะ ซี เอ็ม พี ครับ ได้ปล่อยท่า Hard Punch ก่อน ท่านี้ damage แรงมากๆครับ ต้องใช้โล่กันไว้ก่อน แล้วสวนด้วยท่าหมัดเยือกแข็ง จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ บ๊อบเปอร์กดใช้โล่เอาไว้เหมือนกัน แล้ว switch ส่งไกก้าลงมา บ๊อบเปอร์รอจังหวะแล้วสวนด้วยอาคูจิคิงครับ โอ้ จะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือเปล่าครับบ๊อบเปอร์ turn นี้ถ้าส่งเบโลลินก้าลงไปจะมีโอกาสชนะสูงกว่าครับ แล้วเจอทักทายก่อนด้วยท่าขุดรู โดนไปครึ่งหลอด ตีแล้วสวนด้วยท่ากัดขย่ำ โดนไปเลือดเหลือง แล้วไม่โดน debuff ด้วยครับ ตีแล้วกดท่าขุดรู แล้วไม่ใช้โล่แบบนี้ โดนไป เค โอ ครับอาคูจิคิง ตัวถัดไปส่งเบโรลินก้าลงมา ตีเกมเอจี้ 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 ได้ท่าแล้วกดเป็นท่าคมมีดบูมแมลงเฉยเลยครับอีลิทตะกี้เหมือนจะได้ท่าขุดรูด้วยครับ ผิดพลาดกันไปหมดเลยครับทั้งคู่ในเกมนี้โดนคมมีดบูมแมลงไม่เจ็บเท่าไหร่ แล้วตีจนไกก้า เค โอ ไป ตัวถัดไปส่งชาเลบลงมา เจอเปิดด้วยท่าทิ้งตัวทับ ลดไปก่อนครึ่งหลอด บ๊อบเปอร์เดินเกมสวิตช์ส่งชาโดฟูชิกิบานะลงมา แล้วกด อีลิทไม่มีทางเลือกต้องจ่ายโล่สุดท้ายกันเอาไว้ แล้วสวนด้วยท่าหมัดเยือกแข็ง จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ ใช้โล่สุดท้ายไปเหมือนกัน อีลิทเดินเกมต่อสวิปส่งแบ็กกี้ลงมา เป็นโปเกมอนที่แม้จะโดนท่า Hard Punch ของชาโดฟูชิกิบานะไปก็ไม่ เค โอ แน่นอนครับ โดนไปเลือดเหลือง แล้วตีฟาร์เมจี้ให้ได้เยอะๆ จากนั้นกดท่าหลอกลวง เค โอ ไปครับฟูชิกิบานะ ตัวสุดท้ายของบ๊อบเปอร์ เบโลลินกา แม้จะถึกทั้งคู่ แต่ด้วยท่าเร็วของเบโลลินกาที่เป็นท่าโจมตีประเภทผี ทำให้สู้กับแบ็กกี้ลำบากครับ โดนไปเลือดเหลือง แล้วตีเก็บเอจี้ ตีเก็บเอจี้ ตีเก็บเอจี้ แล้วกดท่าหลอกลวงอีกครั้ง โดนไปเลือดแดง พอได้จังหวะแล้วสวิปส่งชาเลมลงมา ตีด้วยท่าเร็ว แล้วจังหวะนี้บ๊อบเปอร์กดท่าไม่ทัน เค โอ ไปเฉยเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ทำให้แชมเปี้ยนโปเกมอนโก Regional Championship ที่ Sacramento ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ อีลิทครับ ในเกมสุดท้ายเป็นเกมที่พลิกไปพลิกมาครับ ต่างคนต่างมีข้อผิดพลาด แต่ด้วยข้อผิดพลาดที่น้อยกว่า ทำให้อีลิทสามารถประคองเกมและเอาตัวรอดมาได้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ด้วยครับ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆ หรือทักทายเข้ามาพูดคุยในคอมเมนต์ได้เหมือนกันครับ ผมจะพยายามหาการแข่งขันมาลงให้ชมอีกเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ